สองมาด้วยนี่ตัวเจาะมาด้วยนี่ตัวเจาะ มันมันเบิ่นครับพี่น้อง <laughs> อ้าวให้เม็ดเดียวก็คือห้าสองหกนะครับสองห้าสองหกนะตามนั้น ตามนี้พี่น้อง มั่นใจในสองมากเลยนะครับจริงๆอาจารย์ว่าจะทำแค่ตัวเจาะแค่สี่ตัว นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลูดไว้ นะคิดว่าในห้าตัวที่เจาะเนี่ยนะ น่าจะไม่ไม่ไม่ข้ามและจะไม่พลาด เนาะ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนในตัวเจาะ นะครับทุกสูตรมันมันสัมผัสกันหมดคล้ายๆหวย ฮานอยเมื่อวานนั่นแหละ ที่ได้ห้าห้าแปดแปด ก็ออกทั้งห้าห้าทั้งแปดแปด แต่อาจารย์เป็นคนชอบฟันไหม ชอบตัววิ่งตัวเดียวตัวรูดตัวเดียว แต่มือนี้ นะครับมันสามสูตรได้สองสามตัว และสองสูตรได้ห้าสองตัวได้หกสองตัว มันได้ เลยเป็นที่มาของสองห้าสองหก นะครับก็กันสองสอง นะครับอันนี้คือลาวพัฒนา ลองไปจัดเบิ่ง ยังไม่แรงอาจสิ อันเดียว เห็นแล้วจัดเลยเด้อพี่น้องอย่าไปล่อเดี๋ยวก็ว่าลืมลืมเนี่ย นะครับเล่นก่อนมีเวลาก็จัดไป อันนี้คือ ลาวนะครับเขาเขียนว่าหวยลาวนั่นแหละก็คือลาวพัฒนา ถ้าลาวอย่างอื่นมันมีเยอะแยะประมาณไม่ถ้านับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบลาวอะลาวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับเพราะนั้นอาจารย์จะ ในห้องแนวทางอาจารย์ก็จะให้รอบเช้าลาวทุกวันก็คือลาวเอ็กต้า และก็ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี พี ลาวพัฒนาเท่านั้นก็จะจะไม่ทำหลายลาว นะครับ เอาลาวลาวรายวันหลักๆคือลาวสตาร์ อย่างนั้นก็คือลงให้เฉพาะแนวทางแต่หลักๆที่ คนเล่นกันคือลาวรัฐบาลก็คือจันทร์พุธศุกร์คือลาวนี่ ลาวนอกนั้นมีทุกวันนะไม่ต้องไปใส่ใจเรา บอกว่าลาวจันทร์พุธศุกร์นะครับคือลาวพัฒนา นะครับ ต่อไปรัฐบาลพี่น้อง ใครเห็นตัวเด่นแล้วนะน่าจะลงในเพจให้อภิมาเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้นะใครเห็นใครรู้ตัวเด่นของอาจารย์ นี่บ่ายรวดอะไรเอาอาจารย์ให้ไปแล้วเนาะ นี่บ่ายไหม ให้ไปแล้วว่าใช่หรือนี่บ่ายให้รูดสามมาเมียนบ่ อาจารย์ให้ไปสามสี่เม็ดเดียว ระหว่างสามอ่ะสี่อะไรมันจะเข้าวินก็เลยจับมามัดกันเป็นสามสี่ นะครับ อ๋อแสดงว่าทุกคนเห็นเนาะตัวเด่นศูนย์และหนึ่งนะครับอาจารย์ให้ ตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็คือศูนย์และหนึ่งมัน คิดว่ามักทุกนะครับทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนะทุกคนจำได้เนาะ หยุดหยุดมันหยุด นะอาจารย์หาอยู่ใน
เอามารับอุปการะ
อยู่ใน เอาหรือลงลบไปเนาะเนี่ย ศูนย์และหนึ่งนั่นแหละ มันไม่ได้อยู่ในเครื่องนี่เดี๋ยวนะหาดูก่อน ตัวเด่นไหม ขอดูใน ในเครื่องก่อนไม่ได้เอาลงมาเนี่ย มันอยู่คนละเครื่องเนาะ เพราะเออยังไม่ได้ให้รัฐบาลเออศูนย์และหนึ่ง น่าจำไม่ได้เออน่าจะตัวนี้ หนึ่งทับสิบเอ็ดพี่น้อง มันความเป็นไปได้เพราะวันที่หนึ่งแล้วก็เดือนเดือนหนึ่งหนึ่งคือเดือนสิบเอ็ดแต่สูตรนะ มักทั้งสองตัว ระหว่างหนึ่งและศูนย์นะอันนี้คือหนึ่งนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่ฟันงวดเมื่อกี้มันก็มันมาสิบสามงวดแล้วตัวตัวเด่นเงินล้านอาจารย์มา มาฟันเป็นตัวเดียวงวดเมื่อกี้มันได้หกได้เจ็ดอาจารย์เลยมาฟันเจ็ดนะมาฟัน มันก็เลยหลุดไปนะครับตัวนี้ก็เลยเอามาสองตัว นะเพราะงวดเมื่อกี้ไม่ได้ทำใบฟ้าถ้าทำใบฟ้ามันจะได้ตัวเด่นสองตัว และสรุปแล้วนะครับก็คือ เด่นศูนย์และหนึ่งนั่นก็คือขยายเต็มๆนะครับในชุดใบฟ้าประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนตามนี้พี่น้อง น่าจะอัน ตามนี้ มักชอบทุกตัวนะ ส่วนตัวไหมพี่น้อง ชอบในเลขชุดสามตัว นะเลขท้ายเลขสามตัว มักทุกหาง แต่ว่าแถวบนเนี่ยหลักศูนย์น่าจะอั้น นะพี่น้องเด้อ แต่จานเล่นเท่ากันทุกตัวแต่หนัก lottery ก็คือ แถวบน แถวบนคือแถวศูนย์นั่นแหละ เพราะอาจารย์ซื้อตั้งแต่อยู่ อยู่สุรินทร์เนาะเมื่อออกวันที่สิบหกวันจันทร์ อาจารย์ก็เลยเก็บมาตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์ นะครับสระบุรี นะหอดกรุงเทพก็ได้ครบทุกตัว นะครับอันนี้คือ รัฐบาลมักบ่พี่น้อง น่าจะมีอันเด้ ในชุดสามตัวมันมีชุดแก้บนอยู่เด้อใครดูไลฟ์สดเมื่อวันที่สิบ วันที่วันพุธที่สิบแปดน่าจะจำได้ในชุดสามตัว ที่ไปแก้บนที่ได้สี่หกเนาะและขอต่อสามงวดมันอยู่ในชุดใบฟ้านั่นแหละ นะพี่น้องเด้อเด่นบนเด่นล่าง นะ ล่างกันบนบนกันล่างกันบนบนกันล่าง นะเราเป็นคนทำเราก็ไม่รู้ว่าจะเลขออกตัวไหนหรอกนะเราไม่รู้แต่จะหนักใครรู้อาจารย์ก็จะหนักเลขสามตัวก็คือตัวหนัก เล่นทุกตัวแต่จะมีลำหักลำโค่นก็คือตัวเน้นคือตัวหนัก อาจารย์เล่นตัวไหนนะจะเขียนบอก <laughs> เออเอา ตัวสุดท้ายตัวแรกก็คือทะเบียนรถของอาจารย์แหละนะครับนั่นเห็นไหม หลักร้อยอาจารย์ก็ซื้อไปตามนั้นแหละนี่คือตัวหนักเพราะ lottery มันเป็นล่างแล้วเราก็ไปเล่นไอ้นั่น นี่อาจารย์ จัดไปเรียบร้อยนะครับ เห็นบ่ อันนี้คือคือชุดสามตัว นะครับคือชุดสามตัวใบฟ้าเมื่อกี้แหละ เห็นอยู่เนาะ ธรรมดาเด้พี่น้อง งวดนี้ คิดว่า จะได้เอารถแห่ <laughs> เออพี่น้องแถวสุรินทร์สิได้เห็นรถแห่เด้อ มาสามตัวตรงๆและขอปู่เลยเด้ เสื้อสวยค่ะอาจารย์ นะครับเสื้อของอาจารย์มันเหลือสีฟ้าเด้อพี่น้องนะจะ ใครอยากได้นะสีฟ้าเนี่ยคือสีที่เป็นทำในความเมตตามหานิยม มันเหลือเดี๋ยวก่อนที่จะวัดศุกร์เนาะ นะครับประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆโชคดีสวัสดีครับ